สวัสดีครับผมพี่น้องป้องไปครับผมสุขูสุขคนครับ กลับมาเลยครับสวัสดี FC ทุกคนครับผมว่าจะเป็นเศร้าวันน้องสร้างหรือเศร้าไหนครับม่วง30ครับผม วันนี้ครับผมนี่ครับมาพบกับเซฟปั่นเซฟสางครับ เซฟนนท์ครับ แล้วก็เซฟวังหินแดงครับเชฟนนท์คนย่องเบาแล้วก็ เชฟต้นวังหินแดงครับ เชฟต้นให้ยังครับเชฟต้น โอ้เชฟต้นหาเรื่องเขาครับพี่น้องเอ้ยเบิ่งครับ นี่ครับ หลังจากที่เราไปเที่ยวมาแล้วครับไปส้มสวนมาแล้วครับ เราก็มาเบิ่งเชฟต้นเฮ็ดตีเขาครับพี่น้อง นี่ครับนี่ครับเด็กสร้างเด็กปั้นครับเด็กปั้น เด็กปั้นครับ ร้านไดโนส่งเขาประกวด นี่
คืออะไรวะ
ฮะ
ปากหลัด
นั่น @ชูชิยุ้ยส่งเข้าประกวดครับผม
ต้องถ่ายด้วยสิครับ
นี่ครับ ท่านถ่ายนรสิงห์ครับ นี่ครับ นี่ครับมาดูเชฟต้นวิธีการตีเข่าเชฟต้นครับ
โคเล่โคเล่ให้เขากันครับ
โอ้แปลว่าไงครับเชฟต้นโคเล่โคเล่
คนให้มันเข้ากัน
โคเล่ครับคนให้มันเข้ากันวะนะ นี่ครับ เชฟต้นบอกว่าคนให้มันเข้ากันเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ นี่ครับ
ต้องน้ำส้มเอายังบ่พอเลยครับ
นี่ครับ มีหน่อยใส่หน่อยมีหลายใส่หลายครับสโลแกนเชฟต้น นี่ครับเชฟต้นยืนให้กำลังใจครับนี่ครับ นี่ครับ มาเบิ่งวิธีการทำงานของเชฟรุ่นลูกรุ่นหลานครับ เชฟสร้างเชฟปั้นครับตอนนี้
ผ่านเป็นผู้
ฝาก FC ต้องสั่งหน่อยต้องสั่งใหญ่นะครับ ม่วง30กดไลค์กดแชร์ให้เชฟต้นคนวังหินแดงครับ เชฟนนท์ครับเชฟนนท์คนน้องช้างครับ ลูกบลอพอบรวยครับทั้งสองคน ลูกบลอพอบรวย <laughs> แฟนกับพ่อมี่ครับผู้ใดโสด สนใจครับทักทายเลยครับเชฟต้นเชฟนนท์ครับ
ตัวนี้ครับ
โสดสนิท เพราะอย่างเดียวครับจะมีรถเก๋งครับ <laughs> เชฟต้นแพ้รถเก๋ง
เสียเปรียบ
โอ้ย พี่น้องเอ้ยมีแนวสิบอกสู่ฟัง <laughs> เซฟต้นครับมื้อเช้านี้ มื้อเช้าใส่เซฟต้นไปซื้อบักพริกครับ ให้เงินไป500ครับพี่น้องเอ้ยบักพริกถุงละ100เลยบอกว่าซื้อมาสัก10ถุงครับได้ไม่ลีพี่น้อง10ถุงเงิน500ได้มา10ถุงโอ้ยเงืดพี่น้องบักพริกถุงละ160ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นได้ อย่าดูถูกครับฝีมือเซฟต้น ผมเลยถามมาเอ้า บักพริกคือพ่อไอ้เงินคือพ่อครับบักพริกถุงละ160ก็ได้10ถุง
ยกเลยครับ
เขาบอกว่าโอ้ย กระสั่ง10ถุงเนี่ยครับประสาน <laughs> เป็นตังเงินบอกพี่น้อง โอ้ยเซฟต้นหอย <laughs> นี่นะนี่ครับ นี่ครับสายาเซฟต้นครับโอ้ยเซฟต้นคนซื่อคนวังหินแดงครับพี่น้อง ตามด้วยเซฟนนท์ครับ โอ้พี่น้องเอ้ย ครับ นี่ครับมาเป็นของแปลกพี่น้องเอ้ยวันนี้เซฟต้นโลดแตงครับโลดแตงว่าจากเขาลงคลิปไปเลยครับลิงถือลูกท้อมือนี้ลิงมาเล่นแตงครับพี่น้องเอ้ย
ผมงุ้มน้ำเอาไว้
นี่ครับ เซฟต้นมือนี้รถจัก30 โลครับบักแตงครับบักแตง ได้เสือมาใหม่ก็ยังเป็นคนเก่าครับพี่น้องเอ้ยอยู่นี่พร้อม ผู้สาวเตารีดไปให้รีดครับพี่น้องวานเอาตีนเหยียบมาเนาะ นะครับ ครับนี่ครับเบิ้งเด้อครับพ่อพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้สิให้เซฟนนท์ครับเซฟนนท์คนยังเบามาสอนเซฟต้น เฮ็ดคันสิ่งอ้าว นำมาฟังมันครับสองเซฟเขาสิคุยกันจังได นะ เซฟต้นถามเซฟนนท์มันครับเริ่มต้นเองได้ครับ
อันควรตับจะได้ก่อนที่แรกนะ
อันดับแรกครับ อ่า ครับปูอัด ซอยคือจั่งซอยหอมครับซอยบางบาง
โอ้ครับ
ซอยแล้วเราก็เอามาสับต่อครับ
อ๋อ
สับให้มันละเอียด
โอ้
แรงๆเลยสิ
เบิ่นแหละ
แม่นครับแหลกๆเลยครับ
นี่ครับ นี่นะครับสองเซฟเด็กสร้างเอ้ยเด็กปั่น นี่ครับเซฟต้นกัน
แตงแตงนี่ซอยที่กันอยู่บ่
แตงกับซอยทีๆคือกันครับ
โอ้แตงกระซอยทีทีเซฟต้นมาแตงกระซอยทีทีครับ
แม่นบ่
ซอยแล้วก็ บีบน้ำออกก่อน
เออ
น้ำออกก่อนจะเอามา
นี่หมดละครับที่นะครับ
ครับ
ครับผม
เออเวลาเขาสอนกับครับถึงตัว
ครับครับ
โอ้ยแย่อยู่ ลูกให้เราเต่าเนี่ย เวลาเขาสอนกับครับผม โอ้ แกมายืนยิงแขวใส่เขาเฉยพี่น้องเอ้ยเนี่ย
พ่อว่าซั่นต่อที
นี่ครับ เป็นต้นกับซับแตงใช่ครับ
อีกจักนิดหนึ่งดิ
อีกนิดนึง
อีกจักนิดหนึ่ง
โอ้โห
จักหน่อยกับนิดบ่คือกัน
นี่ครับ นี่มาเบิ่งครับพี่น้องเอ้ยเซฟต้นมาจากนิดหนึ่งผมมือออก เซฟต้น
นิดวันนี้
นี่ครับนิดหนึ่งเซฟต้นครับพี่น้องเอ้ยนี่ละนิดมันครับ นี่ละขอเสียงมัน หูมีครับแต่ฟังไม่รู้เรื่องครับ บอกให้ใส่ผงชูรสนิดหนึ่งใส่3 ช้อนเออนิดหนึ่งนะ
สำหรับหนุ่มเสียบไหมเสียบหนวดเสียบรั่วเสียบเว้ย
โอ้ สโลแกนเดี๋ยวจะส่งไปอยู่กับผู้ลางคนนะครับ คารมคมไข่ เฮ็ดงานนี่โอ้ย สุดยอดเฮ็ดงานมีแต่คำเบา มีแต่คารมและทรงผม
ทางธุรกิจ
โหล่ะจนแต่ง
ทางธุรกิจบ่
ฮะ
ทางธุรกิจบ่
โอ้ยอยู่ไสก็ในใจนี่ล่ะ
บีบน้ำออกสิ
บีบน้ำ
ใช้มือใส่ผ้า
ใส่ผ้าใส่ผ้า
พูดครับคนสั่งกันให้ใส่ผ้าใส่ผ้าเป็นไม่ใส่ผ้าเพิ่นว่า นี่ดอก <laughs> เบิ่งเอาเด้อลูกไผเราต่อลูกแต่เดี๋ยวให้มือปีศาจบีบปักแตงครับ
ผามันบ่ค่อยสะอาด
นะครับเมื่อ ผ่านบ่ค่อยสะอาดว่าซั่นโอ้ยมือผมสะอาดกว่าจังครับปาดที่โทษพ่อแม่พี่น้อง
เพราะผมล้างมือมาเมื่อกี้นะครับ
ครับโอ้ย นี่ครับ ผมล้างมือมาเมื่อกี้ว่าซั่น ใส่เอาตีนมาตรวจเบิ่งเด้อโอ้ยมือมาตรวจเบิ่งก็ดูหามันสะอาด
กินครับผมเกลียด
โอ้ย ถ้าตะเบียนบักแตงอยู่นี่เขาเห็นยังไปเนี่ยครับทั้งพุ่น
ไปวันกันซับแหลกๆครับ
ครับซับแหลกๆคือกันครับ
โอ้ใส่ไข่หวาน ครับ เชฟรุ่นกำลังซับไข่หวานใช่ครับ เอาเชฟต้นตัดนี้ใส่กล่องให้นะครับ เดี๋ยวให้เชฟต้นห้อยเบิ่งครับ มื้อนี้จักแห่งหนึ่ง ลูกหลาน บ้านหนองซางครับ มื้อนี้เชฟต้นจะมานำเสนอจักหนึ่งเมนูครับ นะครับนี่ครับ ขั้นสี่ที่เขาเคยสอนไปแล้วครับ ใครสนใจก็เข้าไปเบิ่งในครับ Special Crunchy โอ้ย Special Philly ครับโอ้ sorry ครับ Philly ครับ นี่ครับแต่งองค์ทรงเครื่องอยู่นี่ครับไม่ก็เลือกอันไม่หนึ่งไม่สองครับ บ่ถือใจกับห่อบ่ได้ได้เซฟต้นว่าไม่ ห่อแตกนี่ก็ตีว่าไม่บ่ดีครับพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่เคยโทษเจ้าของจักเทื่อ นี่ครับ เบิ่งมือปีศาจยายครับ นี่ครับพี่น้อง เซฟต้นนี่ยังครับ
ย้ายเขาครับผม
โอ้ยถูกต้องแล้วต้องถอดไข่ก็สิบ่แม่นละยายเขาเลยโซ่นี่
เดี๋ยว
โอ้ย วันนี้เชฟต้นจะมาห่อ เอบิเทมปุระวิทรัฟเฟิล ใส่นะครับเชฟ
เอาไปหยิบแตงมาครับผมใส่แตงครับ
ใช่ไหมแต่
ใส่ยายเตี๋ยไปอยู่ยายเตี๋ยไปฉีดยาเขาครับ
โอ้ยแต่ไม่ฉีดยา
ยายเตี๋ยไปฉีดปุ๋ย เอาใส่อะโวคาโดใส่กุ้งครับ
ใส่กุ้งเทมปุระครับใส่อะโวคาโดครับ เชฟต้นว่า
มันก็ม้วนเลยครับ
โอ้ยม้วนเลยครับ เชฟต้นบอกให้ม้วนนะครับพี่น้องเอ้ยว่าเป็นฮอนะครับม้วนม้วน
ม้วนลงครับ
พูดเลยครับ สายามือปีศาจนี่บ่ได้มาง่ายนะพี่น้องเอ้ยไม่ได้มาเพราะโชคช่วยฝีมือล้วนๆ
ไม่มาว่าของพัง
พูดแล้ว มาได้3 เดือนหมอของเขาตายไป2 หมอครับพี่น้อง <laughs> 2เชฟนี่ครับ สองเชฟเชฟนนท์กับเชฟต้น มือแรกเชฟนนท์เฮ็ดหลุดมือ <laughs> หมองเขาบุ่มครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับ มือที่สองมาเชฟต้นย่านได้ลื่นเอาหมั่งหลุดมืออีกบุ่มอีกข้างหนึ่ง เสี่ยงไว้พี่น้อง <laughs> โอ้ยอย่าพาก <laughs> โอ้ย
ขาย
<laughs> 3 เดือนเบิดหมองเขาไปสองหมอครับ โอ้ยบ่อยากพากพี่น้อง โอ้ก็หมองเขาซื้อมาใช้ได้จัก3-4 ปี อันนี้ใช้ได้3 เดือนครับ นี่ครับเชฟต้นก็ตัดแล้วครับ
ใส่กล่องครับ
นี่ครับ เดี๋ยวเราก็ใส่กล่องครับไม่ขายในร้านเราก็ใส่กล่อง Delivery ครับมี Delivery ส่งขายครับ ท่านใดที่สนใจครับอยู่อาเวเนียก็มาได้ครับซูชิโคหรือว่าท่านใดที่สนใจอยู่เมืองไทยนะก็ไปกินได้ครับผมซูชิโคคือกันส่งให้ <laughs> นี่ครับโอ้ยพี่น้องเอ้ยมาแต่เข้ากล้องนี่ครับเชฟต้นโอ้ยกระบุบกระบับฟ้าวว่าซั่นครับพี่น้อง ถ้าบ่ได้ถ่ายวิดีโอนี่โอ้ยรูปอยู่ครับเกียร์หนึ่งเกียร์สองลากเกียร์วันเห็น นะครับเชฟนนท์กำลังเฮ็ดคันสีอยู่ครับ บ่ท่าเชฟต้นแหน่เว้ย เดี๋ยวท่าสอนเชฟต้นกันครับเชฟต้นจำบ่ได้
แม่ครับผม ปานแม่นปลาทองนี่ครับ
โอ้ย เชฟต้นแห่งความจำสั้นอยู่ครับ ลืมแล้ว
อ๋อใช่แล้วครับผม
ครับ
เพราะเรา ครับปูอัดครับแตงครับไข่หวานแล้วก็เราก็ใส่ไข่กุ้งหน่อยหนึ่งครับ
ใส่ไข่กุ้งครับ
แล้วก็กุ้งนะ
กุ้งตัวผู้หรือตัวแม่นี่จะมีไข่
อืม กุ้งตัวแม่ครับ
<laughs>
กลุ่มตัวเมียจะกลุ่มใครมีใคร
เออ บักต้นตัวเถิกคือมีไข่กันสั่น อ้าว โอ้
วันนี้เราก็ใส่กากเทมปุระจักหน่อยหนึ่งครับ
ใส่กากเจ้าโบราณ เดี๋ยวมาคนใกล้ๆเนี่ยมาคนเขียงเชฟต้นเนี่ยครับ ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำครับนี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวเชฟนนท์สิสอนเชฟต้นครับเชฟต้นยืนเบิ่งมือคันหลังอย่างนี้ครับ <laughs> ผมสยาม
พอคนส่วนผสมให้มันเข้ากันเราก็จะใส่ มายองเนสครับ
นี่ครับใส่มายองเนส
20 20มันเข้ากัน
ครับพ่อครับอย่าบังครับ นี่ครับ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่ได้แซ่บหลายครับมายองเนสนี่เชฟต้นว่า
ใส่
สโลแกนเชฟจิบหายเนี่ย
น้อย
<laughs> ตัวคนออก นี่ครับคนครับขยำขยำให้มันเข้ากันครับพี่น้องเอ้ย คิดว่าเป็นตาแซ่บบ่เชฟต้น
แซ่บครับผม
เป็นไงครับใครจะพ่อเราบ่เชฟมัน
ยังครับ
ยังครับยังไม่พอใจใส่เข้าไปครับไม่นี่ครับ
ไอ้ไม่ยองเนยยังนี่
อันนี้เป็นมายองเนสทรัฟเฟิลครับ
นี่ครับ
เป็นมายองเนสผสมน้ำมัน ทรัฟเฟิลลงไปครับ
นี่ครับสองเชฟมันคุยกันซุบซิบซุบซิบครับพี่น้องเลย นี่ครับเด็กปั้นของเราครับฝากอุดหนุนนะครับฝากดันนะครับฝากดันครับเด็กสร้างครับเด็กสร้างเชฟรุ่นใหม่ครับเชฟหนองช้างซิตี้ครับ
โอ้หอมเนาะ
เชฟนนท์คนย่องเบานี่ครับตามโดยเชฟต้นครับคนวังหินแดงครับผม ตึกแหกระมานสารของกระเกงแก้วกระวอง <laughs> นี่ครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับลูกหลานคนบ้านหนองช้างครับอำเภอม่วงเสียมสับเอ้ย30
ครับ
นี่ครับไปนะครับ นี่แหละครับพัน เดี๋ยวจะมาห่อให้เบิ่งครับพ่อพี่น้อง ต่อไปเราจะมาห่อให้ดูครับว่าทำยังไง